สวัสดีค่ะทุกคน พรุ่งนี้เป็นวันโกนอย่าลืมนะคะทุกคน ทุกวันโกนเรามีนัดกันนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อ่ะบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดทำอะไรก็ไม่อ่าเขาเรียกอะไร มันติดขัดมันการเงินมันฝืดค้าขายมันติดมันขัดเนาะเรามาลองทำวิธีนี้กันนะคะ อันนี้เราจะทำทุกวันโกนเลยนะคะ พรุ่งนี้ เนาะพรุ่งนี้เป็นแรมสิบสามค่ำ เดือนห้านะคะ เป็นวันโกนเราจะทำการไหว้กันบ้านกลางบ้านกลางบ้านเลยนะคะ อ่ะมีอะไรบ้างนะคะ มีข้าวหนึ่งถ้วย แกงหนึ่งถ้วย น้ำหนึ่งขวดนะคะ ส่วนธูปเราจะใช้เก้าดอกนะคะ เพราะว่าเราจะไหว้ทุกชนชั้นเนาะ เราจะไหว้ทุกชนชั้น โดยเราจะตั้งไว้กลางบ้าน โดยขึ้นนะโมสามจบนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วพูดว่าขอเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ บ้านหลังนี้ บ้านเลขที่อะไรก็ให้บอกไปนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ ณสถานที่แห่งนี้ ขอโปรดเมตตา เปิดทาง เปิดการดวงการเงิน ดวงการงาน โชคลาภให้แก่ข้าพเจ้า และครอบครัวด้วยเทินนะคะ มีแค่นี้ แล้วทีนี้ทำยังไงต่อ ก็ให้รอธูปดับนะคะ รอธูปดับ เสสังมังคลายาจามิ ขอข้าวนี้ จงเป็นทานให้กับคนจรและสัตว์ทั้งหลายนะคะ หรือสัตว์ทั้งหลาย เมื่อลาข้าวแล้ว ห้ามรับประทานต่อนะคะ ห้ามทานต่อเด็ดขาด ให้ลาข้าวนี้ไปให้กับคนจรหรือ หมาแมวก็ได้นะคะทุกคน ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากเพจแม่พึ่งนะแปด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  shop อ่านถูกหรือเปล่าแปดสี่ตัว เออจำแค่นี้แปดสี่ตัว <laughs> ทุกคนแปดสี่ตัวนะคะแปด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  shop นะคะ ของแม่พึ่งเรานี่เองนะคะเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่นำมาแบ่งปันกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะค่ะใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แชร์ไปเพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ บอกต่อต่อกันนะคะ ให้ทำกลางบ้านกันนะคะ ทุกคนทำตอนไหนถึงตอนไหนใช่ไหมคะ ให้ทำช่วงเช้านะคะ ให้ทำช่วงเช้าก่อน สิบเอ็ดโมงเช้านะคะทำให้เป็นสม่ำเสมอทำให้มีความสม่ำเสมอนะคะ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วก็ค่อยๆสังเกตตัวเองนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกล่าวเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ หลังจากที่ใครๆเอาไปลองทำกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการไหว้กลางบ้านนะคะ โดยการโดยที่เราจะหันหลังให้กับประตูทางเข้าเนาะ สมมุติว่าอ่ะตัวดูดอากาศเนี่ย มันเป็นประตูใช่ไหมอ่ะนั่งอย่างองุ่นนี่เลย นี่ประตูทางเข้าบ้าน ฝั่งทางนู้นเป็นหน้าบ้านใช่ไหมเราเปิดประตู เราเปิดประตูออกไปปุ๊บ อ่าแล้วตรงนี้เป็นประตู แล้วเราก็เดินเข้าบ้าน อ่าอย่างอย่างโทรศัพท์ตรงเนี้ย มันเป็นหน้า เป็นตัวบ้านเราใช่ไหมอ่าก็หันหน้ามาอย่างนี้เลย แล้วก็หันหลังให้ประตู นะคะ มันเป็นว่าการไหว้กลางบ้านเรานะคะ แต่อย่าให้ตรงขื่อเด้อ อย่าให้ตรงขื่อตรงเสาอ่ะ อ่า ตรงเสากลางบ้านเรานะแหละ ตรงเสาอ่ะ ตรงขื่อตรงคานอ่ะ ขออย่าให้ตรงก็พอเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็หากมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แบ่งปันกันเป็นสะพานบุญนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ